สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แต่ละโพสต์บอกความรู้สึกหลังแม่ส่งโทรศัพท์ให้บังแจ็ค สรยุทธ โพสต์ความรู้สึก กลายเป็นประเด็นที่สังคมต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น เมื่อทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของนางพนิดาศิรายุทธโยธิน หรือแม่ของแตงโมนิดา ได้ออกแถลงข่าวด่วน เรื่องโทรศัพท์มือถือของแตงโมว่า ได้รับการยืนยันจากแม่แตงโมแล้ว เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา หลังได้พูดคุยกัน แม่ยืนยันว่าโทรศัพท์มือถือของแตงโมอยู่ที่บังแจ็ค โดยแม่เป็นคนดำเนินการส่งทางไปรษณีย์ไปให้กับบังแจ็คด้วยตัวเองถึงประเทศอเมริกา ซึ่งเสียค่าส่งประมาณ สองพัน กว่าบาท โดยรับมือถือคืนจากตำรวจสภ.นนทบุรี วันที่ สิบสาม พฤษภาคม จากนั้นก็ไม่รู้ว่าส่งเมื่อไหร่ จนพบว่า เฟซบุ๊ก แตงโมมีความเคลื่อนไหววันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ส่วนสาเหตุที่ทำให้แม่แตงโมส่งโทรศัพท์ไปให้บังแจ็คนั้น เพราะบังแจ็คติดต่อมาหาแม่ และพูดคุยกันจนสนิทกัน วันหนึ่งคุยกันหลายสาย แจ้งให้แม่ทราบว่ามีพยานหลักฐานสำคัญที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าแตงโมถูกฆ่าตาย และแม่เชื่อทุกอย่างจากบังแจ็ค หลังจากที่แม่ได้รับโทรศัพท์จากพนักงานสอบสวน สภ.เมืองนนทบุรีแล้ว ช่วงประมาณวันที่ สิบสาม พฤษภาคม แม่อยากรู้ว่าในโทรศัพท์มีอะไรบ้าง และอยากค้นหาความจริงว่าลูกสาวถูกฆ่าจริงหรือไม่ แต่ไม่สามารถเปิดโทรศัพท์ได้ เพราะมีรหัสจึงติดต่อไปยัง Apple ประเทศไทย เพื่อที่จะเปิดและกู้ภาพต่างๆ ซึ่งภาพมีสองส่วน คือภาพทั่วไปและภาพลับที่แต่งกายไม่เหมาะสม ซึ่งทั้งหมดไม่สามารถกู้ได้ แต่สุดท้ายแม่ก็ไม่ไว้วางใจที่จะให้ทาง Apple ประเทศไทย กู้ภาพ เพราะกลัวจะหลุด แต่แม่เชื่อว่าบังแจ็คสามารถดำเนินการได้ว่าจะสามารถกู้ภาพสองภาพ ที่อ้างว่าเป็นภาพที่แตงโมถูกฆาตกรรมได้ และจะสามารถชี้สาเหตุการตายของแตงโมได้ว่าเป็นฆาตกรรม แต่ทนายเดชานั้นคาดว่าภาพสองภาพที่กำลังต้องการกู้นั้น อาจจะเป็นภาพที่แตงโมนอนอยู่ในโรงแรม แต่ภาพนี้ไม่เกี่ยวกับคดี เพราะเป็นภาพเก่า จากประเด็นที่เกิดขึ้นทำให้ดาราคนดังในวงการต่างออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันเพียบ รวมไปถึงสรยุทธ สุทัศนจินดา ที่ได้ออกมานำเสนอข่าวนี้ ให้สังคมได้รับรู้ทางเพจสรยุทธ สุทัศนจินดากรรมกรข่าว ยังใช้คำขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า เฮ้อ ที่ทำให้หลายคนรู้ว่าสรยุทธนั้นรู้สึกอย่างไรกับข่าวนี้ นอกจากนี้ในอินสตาแกรมสรยุทธ เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ของสรยุทธยังนำเสนอข่าวนี้พร้อมกับลงแคปชั่นที่ดูเหมือนจะผิดหวังไว้ด้วยว่า ถึงพอคาดได้อยู่แล้ว แต่เมื่อยืนยันว่าใช่ก็เศร้านะครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ